เริ่มต้นด้วยเดือนมกราอ่าสีมงคลก่อนครับในปี สองพันห้าร้อยเก้า ใส่
มองภาพรวมของปีอะมันเป็นปีที่ร้อนแรงมากเลยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ม้าไฟบรรลัยกันเขาว่า
ไม่ใช่เป็นเป็นม้าไฟที่ที่ร้อนไปนิดหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะแบบว่าไม่ไม่พยายามหลีกเลี่ยงอะไรที่มันเป็นโทนร้อนเพราะมันร้อนอยู่แล้วเพราะว่ายกเว้นว่าเราเราเราชอบอะถ้าดวงของเรามันชอบความร้อนอะมันก็โอเคแต่พิมมองว่าภาพรวมมันร้อนไปนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเราอาจจะแบบไปเลือกสีอะไรที่มันแบบนุ่มนวลกว่านั้นนะคะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นมกราคมอะพิมมองว่าภาพรวมๆอะค่ะเราอาจจะใช้สีฟ้าอมเขียว
อืม ค่ะ อืม
ฟ้าฟ้าแบบ turquoise อย่างงี้ไปได้ค่ะฟ้าอมเขียวเหลืองนวลอย่างงี้นะคะแล้วอาจจะหลีกเลี่ยงเอ่อสีดำสีน้ำเงินหน่อยนะคะในช่วงประมาณเดือนมกรานะคะพิมมองว่าเอ่อจริงๆสีฟ้ากับสีเขียวนี่มันก็ใกล้กันมากเลยเนาะใช้ผสมกันได้หรือว่าจะเป็นฟ้าผสมเขียวแบบฟ้าข้างบนเขียวข้างล่างเหมือนเวลาทำเล็บเราจะมีแบบว่าบนกับล่างเราแบ่งได้เราทำสองสีอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ
ค่ะ อืม มันได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจได้นะคะบางทีนะคะอาจจะไม่ใช่แบบว่าเอ่อเล็บก็ได้นะคะเหมือนพี่ต้องไปคุยงานใช่ไหมแล้วทำ Presentation ไง
ค่ะ
ก็สีฟ้าสีเขียวนะคะเหลืองนวลเหลืองๆนวลสีไข่ไก่อะค่ะสามารถทำได้สามารถใช้ได้นะคะในช่วงเดือนมกราคมนะคะ
อืม อืม ค่ะเดือนเอ่อกุมภาพันธ์สีมงคลแล้วก็สีไม่มงคลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ต้องใส่แล้วหลีกเลี่ยงสีไหนคะ
โอเคเอ่อยังเหมือนเดิมนะคะว่าพิมพ์แนะนำว่าปีหน้าหลีกเลี่ยงความร้อนแรงนิดหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นกุมภาพันธ์เอาที่เลี่ยงก่อนเนาะ
จ้ะ
เลี่ยงก็จะแบบโทนร้อนโทนร้อนมีชมพูแปร๊ดแดงแปร๊ดอุ๊ยแต่ว่ามันก็เลี่ยงยากเนาะเพราะว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนเอ่อ
ครับ ใช่ไหม
ตรุษจีนเนาะ
ใช่ไหม
ใช่ตรุษจีนก็จะเลี่ยงยากนิดหนึ่งแต่แต่พิมคิดว่าโอเคถ้าในวันธรรมดานะคะที่มันไม่ใช่ตรุษจีนเราอาจจะเลี่ยงนิดหนึ่งเนาะสีโทนร้อนยกเว้นว่าเราจะเลี่ยงไม่ได้อะนะคะแต่ว่าสีที่แบบโอเคเลยก็คือสีน้ำเงินนะคะแล้วก็สีกรมท่า
ค่ะ กรมท่า
มันก็ยังอยู่ใน period แบบน้ำเงินกรมท่าอย่างงี้เนาะเป็นฟีลประมาณนั้นแล้วก็แบบพวกวิบวับแวววาวขาวเงินน่ะ
วิบวับวิบวับ
ใช่วิบวับแวววาวขาวเงินน่ะค่ะเทาอ่อนที่มันวิบวับหน่อยอะนะคะ
ค่ะ
สีสี metallic อย่างเงี้ยค่ะเป็นสีที่ค่อนข้างโอเคนะคะเลี่ยงแดงแต่ถ้าเอ่อช่วงตรุษจีนเลี่ยงไม่ได้ก็ใส่ไปก่อนแล้วก็หลังหลังจากวันตรุษจีนก็เอาใหม่เพราะมันมันตรุษจีนอะทุกคนมันต้องใส่สีแดงใช่ไหมคะ
เข้าใจในเดือนมีนาสีมงคลและสีกาลกิณีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีสีอะไรบ้างคะ
ค่ะเอ่อเอาที่เอาที่มงคลก่อนแล้วกันคราวนี้เราเริ่มที่มงคลก่อนนะคะเราก็จะเริ่มที่น้ำเงินหรือกรมท่ารู้สึกว่าสีนี้จะเป็นสีคิดเนาะอย่างที่พี่บอกว่าเอ่อเราพยายามบาลันซ์นิดหนึ่งเพราะปีหน้ามันร้อนไปเดี๋ยวเราก็จะได้ยินข่าวร้อนๆในในปีหน้าเนาะที่เมื่อเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้ว
ตกใจ ใช่ดูเดือดมาก
ใช่ว่าดวงปีหน้ามันไม่ได้น่ารักมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราพยายามบาลันซ์มันหน่อยเราก็อย่าให้มันไปทางนั้นเสียเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสีน้ำเงินสีกรมท่าเขียวเข้มลักษณะแบบนี้ได้แล้วก็เอ่อไม่อยากให้ใช้สีแบบขาวล้วนแบบล้วนไปเลยถ้าสมมุติว่าโอเคขาวแต่ว่ามีสัดส่วนของสีน้ำเงินอยู่เยอะเยอะมากๆเลยนะอาพอได้พอได้แต่ว่าพิมก็ อย่างที่บอกเอาให้เป็นเอกฉันท์
อืม
แล้วก็ใส่อะไรที่มันแบบว่าเสริมดวง เรา เรามาด้วยแบบว่าทัศนคติว่าเราจะมาเสริมดวงอะเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็น้ำเงินไปเลย อย่างเงี้ยดีกว่าเขียวเข้มนะคะ
อืม
น้ำเงินนะคะ จะเป็นแบบนั้น
สีที่คุณหลีกเลี่ยงล่ะคะในเดือนมีนา
อ๋อ ก็เป็นสีเงินแบบวิบวับแวววาวอา
ค่ะ
สีขาว
เงินเงาอะที่คุณเขียนมาไว้เงินเงา
ใช่ แบบวิบวับอะ แบบ Metal เขาเรียกอะไรนะ Metallic
อา
อา เป็นอย่างงั้นนะคะแล้วก็สีขาวล้วนนะคะ
ค่ะ อา เดือนเมษา
เดือนเมษาค่ะ
อ่า เดือนเมษาสีมงคลและสีไม่มงคลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีสีอะไรบ้างนะคะ
เอาสีไม่มงคลก่อนเนาะ สี เดือนนี้นะคะ อย่างเดือนก่อนหน้านี้เนี่ยต้องใช้สีน้ำเงินเนาะ แต่เดือนเนี้ยอาจจะต้องเลี่ยงสีน้ำเงินนิดหนึ่งเนาะ เป็นสีที่แบบว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้น้ำหนักของสีน้ำเงิน สีเข้ม
จ้ะ
ๆ อาจจะไม่ขนาดนั้นนะคะแต่ว่าเราอาจจะใช้สีฟ้าอ่อนได้
อืม
สีฟ้าแบบฟ้าท้องฟ้า ฟ้าก้อนเมฆ อ่า หรือว่าเป็นสีชมพูอ่อน พีชอ่อน ๆ ได้ อย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนั้น
อืม
เดือนนี้ก็สามารถใช้ได้ อาจจะเป็นชมพูได้ หรือว่าฟ้าได้นะคะ แต่ว่าเราอาจจะไม่ใช้แบบน้ำหนักสีน้ำเงินมากเกินไปนะคะในเดือนนี้เนาะ
ค่ะ
บอกก่อนว่าเดือนพฤษภาคมอะค่ะ เป็นเดือนที่ความร้อนแรงที่สุดอะ มันจะเกิดขึ้นน่ะ มันจะเป็นเดือนนั้นเนาะ เมษาถึงพฤษภานะคะแล้วพฤษภามันก็จะมีดาวใหญ่ย้ายด้วย
อืม
ก็คือดาวพฤหัสเนาะ แต่ก่อนที่ดาวจะย้ายมันจะต้องบึ้มเกาะแบบมันต้องไม่น่ารักก่อนอะนะ
ใช่ ๆ
แล้วก็มันก็จะมีการย้ายการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในช่วงเวลานั้นเนี่ย พอด้วยความที่ร้อนแรงเราไม่อยากจะไปสุมไฟเข้าไป เพราะฉะนั้นก็จะหลีกเลี่ยงสีโทนร้อนเข้าไปนะคะ เช่น สีแดง สีชมพูนี่ก็นับเป็นโทนร้อนเนาะ
อา ๆ
แล้วก็สีส้มแจ๊ด อย่างเงี้ยค่ะ ก็
ส้มแจ๊ส
ใช่ ๆ ก็อาจจะต้องระมัดระวังว่า เราก็นับว่าเขาเป็นโทนร้อนแดงส้มสด อย่างงี้นะคะ แล้วก็สีที่แบบว่า โอเค เรามาใส่ให้มันบาลันซ์เนี่ย ก็จะเป็นสีเงินนะคะ สีฟ้าออกไปหม่น ๆ เทา ๆ หน่อย หรือว่าฟ้า ฟ้าเทา
อืม
เงินนะคะ จะเป็นสีที่สามารถใช้งานได้ น้ำตาลอ่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าหนักไปทางสีฟ้า สี ข สีแบบอมเทา ๆ สี Metallic อย่างเงี้ย
ค่ะ
อาจจะดีกว่า เลี่ยงนะคะ พยายามเลี่ยง เลี่ยงความร้อนแรงในปีหน้าเนาะ นอกจาก นอกจากหลีกเลี่ยงสีแดงแล้วเนี่ย มัน สีแดงมันก็เป็นนัยสำคัญของอารมณ์ที่ร้อนด้วยนะคะ บางทีมันอาจจะแบบไม่ได้เลี่ยงสีแดงหรอก เลี่ยงความร้อน พอ แต่จริง ๆ สีแดงเนี่ยเป็นสีที่พอเห็นแล้วอะ เราอาจจะรู้สึกว่าแบบมัน อารมณ์มันพุ่งพล่านอะ มันแบบสีแดงไง
เลือดสูบฉีด
ใช่ ๆ ประมาณนั้น มิถุนาร้อนเหมือนกัน สอง พิมจะบอกให้ว่า สอง เดือนนี้จะเป็น สอง เดือนที่ร้อนที่สุดของทุกปีอยู่แล้ว แต่ปีเนี้ยร้อนกว่าร้อน คือร้อนมากนะคะ ก็อยากให้ใจเย็น ๆ เยอะ ๆ นะคะ แล้วก็สมมุติว่าใครที่พอจะมีพื้นฐานรู้ดวงจีนอยู่บ้าง
อืม
อา แล้วรู้ว่าดวงตัวเองอะไม่ชอบธาตุไฟ มันจะมีชอบธาตุไฟ ไม่ชอบธาตุนี้ อย่างเงี้ย เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่เราไม่ชอบที่สุดในบรรดาทุก ๆ ปีนะคะ กลางปีก็จะไม่น่ารักเนาะ แล้วก็แน่นอนในปีที่มันเป็นแบบม้า แบบมันร้อนมา อย่างเงี้ย เราก็จะใช้อะไรที่มันโทนเย็นหน่อยนะคะ ก็คือใช้สีน้ำเงินเย็นนะคะ สีอมเขียวนะคะ สี สีหม้อเขียวหรือฟ้า ที่ ที่เรา
ที่เราเคยพูดไปข้างต้น
ใช่ ๆ สี สี สีเขียว สีน้ำเงิน อย่างเงี้ย ก็จะปลอดภัยสุดเนาะ เทาขาวไข่มุกเทา เอ่อ ขาววิบวับแวววาว อย่างเงี้ยค่ะ glitter สามารถใช้ได้ทั้งหมดนะคะ
ครับ
แล้วก็หลีกเลี่ยงแบบโทนแดงทั้งหมด จะ จะสีแบบเชอร์รี่ ราสเบอร์รี่ ใด ๆ ม่วงแดง คือพี่คะหนูไม่แน่ใจเลยอะค่ะว่ามันม่วงหรือแดง อย่างเงี้ย
อืม
ก็เราใส่สีที่แน่ใจนะคะ เราแบบว่าอย่าเอาให้มันแบบ ให้มันเป็นเอกฉันท์
ใช่
ให้มันรู้ว่าเป็นสีอะไร เพราะว่าเรามาเสริมดวงเนาะ แบบว่าเราไม่ประกวดสวยงาม เราเสริมดวง เขียวก็ให้รู้ว่าเขียวน่ะค่ะ ฟีลประมาณนั้นน่ะค่ะ ไม่เอาแบบไม่แน่ ไม่แน่ใจเนาะ แล้วก็มิถุนาเป็นอีกเดือนหนึ่งนะคะที่ เอ่อ ดาว ถ้าพูดถึงในโหราศาสตร์เนาะ ดาวของช่วง เอ่อ พฤษภาถึงมิถุนามันจะต่อกัน มิถุนาเนี่ยจะมีดาวดีเข้ามาบ้างแล้ว แต่ดาวเสียก็ยังทำมุมอยู่ เพราะฉะนั้น เอ่อ มันก็ร้อนพอ ๆ กันน่ะค่ะ สอง เดือนนี้ก็ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง โอเค เรากลับมาสดใสเนาะในเดือนกรกฎาคมนะคะ จริง ๆ เดือนกรกฎาคมในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยมีดาวเดินดี ๆ นะ โดยเฉพาะคนที่เกิดราศีกรกฎ
อืม ครับ
อ่า คนที่เกิดราศีพิจิก อะ ใครเกิดรา
นี่ ราศีที่ฐานเอง
พิจิกนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีดาวเดินดี ๆ ที่ทำให้ได้โชคลาภนะคะก็จดไล
อืม
ไว้เลยนะว่าเดือนนั้นสามารถเสี่ยงโชคได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ สีที่ควรใช้นะคะยังคงเป็นโทนเดิม แต่ว่ามีเพิ่มมานะคะให้ไม่น่าเบื่อนะคะ สีเขียวมิ้นท์
ครับ
สีเขียวแบบเขียวที่หนักไปทางฟ้าเนาะ เป็นฟีลประมาณสีแบบ Tiffany อย่างเงี้ย สี สีเป็นฟีลแบบนั้นนะคะ แล้วก็น้ำเงินอ่อน ฟ้า ฟ้านม ๆ นะคะ มันจะอยู่โทนนี้แหละ เพราะว่าเรา เรากำลังจะเลี่ยงความร้อนเนาะ เออ มันก็เป็นสีอื่นมากไม่ได้นะคะ ก็สีฟ้า สีเขียว เอ่อ จริง ๆ ฟ้ากับเขียวเนี่ยมันจะเป็นโทนใกล้ ๆ กันมาก สีเขียวไทยรัฐก็ได้ ถูกไหมคะ อา เพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยสีเขียวไทยรัฐเนี่ยเป็นสีที่เรียกว่าใส่เสื้อประจำองค์กรได้เลยอะ คือ คือ
เฮ้ย เมื่อกี้ทีมงานถามเขาว่าใส่เสื้อสีออฟฟิศแล้วเกิดมันเป็นสีกาลกิณีแก้ยังไงคะ
จะไม่เกิดที่นี่ค่ะ
เพราะเรารักองค์กรนะ
ใช่ค่ะ จะไม่
ก็ love love อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อา
โอเค กรกฎาเหมือนเดิมค่ะ สีชมพู ชมพูอมส้ม สีโทนร้อน สีส้ม สีแสด สีใด ๆ นะคะ ก็จะเป็นสีที่ร้อนเกินไป มีความร้อนแรงมากเกินไปในปีหน้านะคะ แต่หากใครมีความจำเป็น เช่นลูกค้าสีเนี้ย
ค่ะ
เราต้องไปทำงานให้ลูกค้า ใช่ไหมคะ เราก็จะใช้แบบ โอเค ส้มนะ แต่ว่าเป็นส้มที่ไม่ชัดเจน ว่า จะเป็นส้มหรือเปล่า อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบสีนม ๆ สีแบบว่าอ่อน คือเป็นสีนั้น แต่ว่าโทนมันไม่ร้อนแรงมากนะคะ หรือหาสีอื่น ๆ มาทับนะคะที่เป็นสีที่มงคลนะคะ เพื่อให้มองภาพรวมแล้วเรารู้สึกว่า อุ๊ย คนนี้ไม่ได้ใส่เสื้อสีส้ม อย่างงี้นะคะ
อาเข้าใจ เดือนสิงหา
เอ่อ เอ่อ เวลาพิมบอกมันอาจจะน่าเบื่อนะคะ เพราะสีมันเดิม ๆ แต่ว่าปลอดภัยที่สุดคืออันนี้นะคะ ก็คือสีแดงจัดก็ยังไม่เอาเหมือนเดิมนะคะ ส้มจัดยังไม่เอาเหมือนเดิมนะคะ ที่ดีนะคะคือเขียวเข้ม เขียวแบบ เขียวแบบเนี้ย
เขียวยังไหน
เขียวแบบ
เขียวไทยรัฐ
ข้างหลังเราอะ เขียว เขียวแบ็กกราวนด์ เขียวแบบ เขาเรียกเขียวหัวเป็ดไหม
ครับ
เขียวแบบเขียว ๆ อะนะคะ เขียวเข้มน่ะค่ะ เป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ
ค่ะ
สีน้ำเงินแบบขอโทนลึก ๆ เข้ม ๆ
อา
อา ประมาณนั้น สีแบบกรม สีน้ำเงิน สีเขียวเข้ม
ค่ะ
สีเงิน แต่ก็เป็นเงินแบบไม่ใช่เงินสว่าง
เข้าใจ
เป็น เป็นเงินเกือบดำ อา เป็นฟีลประมาณนั้น ขอโทนเข้ม คาม ๆ
ค่ะ
ไว้ก่อน อย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนั้นเนาะ
อืม
โอเค
อ่า เดือนต่อมาเดือนกันยายนนะครับ สีมงคลและสีควรหลีกเลี่ยง คือสีอะไรบ้างคะ?
กันยายนเดือนนี้นะคะ สีฟ้ายังมาแรง สีขาวยังมาได้ แต่เราจะไม่เอาสีเขียวในเดือนนี้
อืม
อ่า ไทยรัฐเริ่มมีปัญหา ว่า เพราะว่าใส่เสื้อสีปัญหา สีครับต้องพูดให้ เพราะฉะนั้นก็อาจจะหาเสื้อคลุมมาเนาะ แต่ว่าสีฟ้ายังได้นะคะ สีขาวยังได้เนาะประมาณนั้นนะคะ
อ้อ เดือนตุลานะครับ สีมงคลและสีไม่มงคลที่ควรหลีกเลี่ยง
โอเคค่ะสีเทา
คะ
Metallic อ่อนนะคะสีเทา
อืม
สี glitter นะคะ ใช้งานได้ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทนไหนเนาะ แต่ขอให้เห็นว่าเป็นเทา ไม่ต้องแบบว่ามีความสงสัยว่ามันเป็นดำหรือเทา ขอเป็นเทา เห็นแล้วรู้เลย อย่างงี้นะคะ
ค่ะ
เขียวอมฟ้าเหมือนเดิมนะคะ ยังเป็นสีที่ปลอดภัย แต่สีที่ไม่ควรใช้นะคะในเดือนตุลาคมอาจจะเป็นสีน้ำตาล
อืม
สีน้ำตาลเข้ม น้ำตาลอ่อน กรีนน้ำตาลนะคะ ก็ ก็ ก็ต้องระมัดระวังหน่อยหนึ่งนะ
สำหรับเดือนรองสุดท้ายนะครับ เดือนพฤศจิกา คือเดือนพี่เอง สีมงคลแล้วสีไม่มงคลที่ควรหลีกเลี่ยง
โอเค
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีอะไรบ้างคะ?
มีสีเหลืองที่ไม่ควรใส่ และก็สีน้ำตาลที่ไม่ควรใส่นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ในช่วงนั้นนะคะ สีโทนเดิมๆที่ใช้งานได้ พิมพ์ว่านะปีหน้านะ ซื้อเสื้อสีเขียวไว้เหอะ สีเขียว สีน้ำเงินเหมือนใช้กันได้เกือบทุกเดือนค่ะ แต่ว่าสีที่ เอ่อ อาจจะไม่ ไม่ได้ทุกเดือนนะคะ จะเป็นสีเหลืองบ้าง แต่ว่ามาแรงสุดๆคือสีแบบสีแดงๆอย่างเงี้ย สีส้มๆโทนร้อนนะคะ เขียวต่างๆเนี่ยได้หมด สีเงิน สีเทา อย่างเงี้ยได้หมดค่ะ มันจะเป็นประมาณนั้น เพราะฉะนั้นอย่างที่พี่บอกนะคะ เลี่ยงสีโทนร้อนให้ดีที่สุด แล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่แบบว่าคนไม่หัวร้อนมากจะช่วยชีวิตเราได้เยอะมากเลยค่ะ ปีหน้าปีร้อนจริงๆ ไม่ใช่อากาศร้อนนะ คือแบบอารมณ์ร้อน เรื่องราวร้อน อย่างงี้ค่ะ
อา สีมงคลและสีไม่มงคลในเดือนธันวานะครับสมควรใส่สีอะไรหรือว่าหลีกเลี่ยงสีอะไรบ้างคะ?
โอเค โอเค เอามงคลก่อนเนาะ วัน เอ่อ เราเอาสีอื่นบ้างที่ว่า ว่าแบบเราไม่ได้ใช้กันทุกเดือน แต่ว่าสีน้ำเงินยังใช้ได้นะคะ แต่ว่าโอเค ครีม เบจ ไข่ไก่
อืม
ออกจะแบบว่าขาว off white อย่างเงี้ย สามารถใช้ได้นะคะ เขียวเข้มน้ำเงินใช้ได้เหมือนเดิม แต่สีที่ เอ่อ ไม่แนะนำนะคะ ก็จะเป็นสีขาวขาวอะค่ะ คือ off white มันคือขาวหรือขาวเหลืองนะ อ๋อ พิมพ์ขอขาวที่มันออกเหลืองอะใช้ได้ แต่ถ้าขาว ใช่
ขาว
ขาวเสื้อเก่า ใช่
ทุกคน ขาวเสื้อเก่า อ่า ทุกคนใส่สีขาวเสื้อเก่าในเดือนธันวานะ
ใช่ค่ะ เสื้อเก่านะคะ แต่ว่าขาวขาวเนี่ยไม่แนะนำนะคะ แล้วก็สีเงินวิบวับแวววาว glitter ก็ไม่แนะนำเหมือนกันในเดือนนะคะ